ถั่วดาวอินคา สรรพคุณไม่ธรรมดา เป็นพืชที่ควรค่าต่อสุขภาพ ถั่วดาวอินคาอาหารเพื่อสุขภาพที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ สรรพคุณถั่วดาวอินคาดียังไง ใครยังไม่เคยลองหรือยังไม่รู้จัก วันนี้เรามีมาบอกกันค่ะ 1. ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด กรดไขมันโอเมก้า 3 และสารไฟโตสเตอรอล มีฤทธิ์ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด โดยสามารถยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลในระบบทางเดินอาหารได้ นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟีนอลิกและแคโรทีนอยด์ยังมีคุณสมบัติป้องกันการออกออกซิเดชันของไขมัน ดังนั้นถั่วดาวอินคาและน้ำมันสกัดจากถั่วดาวอินคาเป็นประโยชน์ต่อการลดไขมันในเลือดค่ะ 2. ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ด้วยสรรพคุณของกรดไขมันโอเมก้า 3 สารไฟโตสเตอรอยด์และสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในถั่วดาวอินคา ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลไม่ดีเข้าสู่เส้นเลือด ทั้งยังป้องกันการเกิดออกซิเดชันของไขมัน จึงทำให้ถั่วดาวอินคา มีสรรพคุณช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ 3. ถั่วดาวอินคาช่วยลดน้ำหนัก กรดไขมันโอเมก้า 3 ในเม็ดถั่วดาวอินคา มีคุณสมบัติด้านการสร้างสมดุลฮอร์โมนของร่างกาย ช่วยลดการหลั่งสารแห่งความเครียด ที่ส่งผลให้เราหิวบ่อย อยากกินอาหารรสหวานและอาหารจังก์ฟู้ดบ่อยๆ หรือสรุปง่ายๆคือสามารถช่วยลดความอยากอาหารลงได้ ทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ 4. บำรุงกระดูก กรดไขมันโอเมก้า 3 ในถั่วดาวอินคา ยังมีสรรพคุณช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมมาบำรุงกระดูกได้ดีขึ้นค่ะ อีกทั้งยังช่วยรักษาความแข็งแรงของเยื่อหุ้มเซลล์ ลดการอักเสบของหลอดเลือด และลดความเสี่ยงโรคไขข้อได้อีกด้วยนะคะ 5. บำรุงผิวและผม นอกจากกรดไขมันชนิดดีแล้วในถั่วดาวอินคา ยังอุดมไปด้วยวิตามิน E และวิตามิน A ที่ช่วยบำรุงสุขภาพผิวและผม ช่วยป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระอันเป็นต้นเหตุของการอักเสบ ช่วยลดริ้วรอย และช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจ หากจะเห็นผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องสำอาง ที่มีส่วนผสมจากสารสกัดของถั่วดาวอินคาวางจำหน่ายอยู่นะคะ 6. โปรตีนสูง เมล็ดถั่วดาวอินคาเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ โดยเมล็ดถั่วดาวอินคาปรุงสุก 100 กรัม มีสัดส่วนของโปรตีนมากถึง 27% ดังนั้นคนที่กินมังสวิรัติ หรือคนที่ต้องการโปรตีนเข้าไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกาย ถั่วดาวอินคาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ